การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว <laughs> จะจะบอกว่าเข้าเกมปุ๊บเนื้อเรื่องมาเลย เห็นไม่ทันอัดคลิปเลย <laughs> ก็เนื้อเรื่องประมาณว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนาะ มีสลามบุตรโลก โอเค ฮีโร่เราก็เลยพูดว่า โอ้ไม่นะ monster กำลังโจมตีหมู่บ้านของเรา เราต้องต่อสู้ โอ้นางฟ้าเนาะ เดี๋ยวก่อน ฮัตชิวเลย ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่สบายไม่สบาย ไม่รู้ผมจะไม่สบายเปล่า โอเค เข้าสู่เกมของเราต่อ นางฟ้าเราก็บอก เดี๋ยวก่อนนะ มันอันตรายเกินไปที่จะสู้คนเดียว นี่ เอานี่ไปด้วยสิ อะไรอ่ะ คุณได้รับลูกบอลไม้กับโล่ไม้เหรอ คุณเป็นใครน่ะ ฉันน่ะเหรอ ฉันน่ะคือการเดียน ที่คอยของโล่เบรกเอาเวอร์ อ๋อ ฉันจะคอยช่วยแนะนำแล้วก็ช่วยนายปกป้องหมู่บ้านเองนะ โอเค ได้แหละ อยากช่วยก็มาเลยครับ กดตัวนี้ กดที่หัวใจ กดตัวนี้ได้ไหมกด อ้าว เดี๋ยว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 กดอะไรไม่ได้เลยครับ ท่านเทพธิดาครับ กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ น่าจะต้องออกแล้วเข้าใหม่ อันนี้ผมลองมาเปิดเพลง แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะ คือแบบบางทีก็แบบผมที่จริงผมเป็นคนค่อนข้างติดเพลงนะ แต่กลัวเพลงมันเข้าคลิป แล้วทีนี้จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้เปิด อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ลอง ไม่รู้จะได้เปล่า ไม่รู้จะมีปัญหาเปล่าเหมือนกัน โอเค เข้าแล้วออกใหม่ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค กลับมาแล้วเนาะ เนื้อเรื่องเริ่มใหม่หมดเลย ทีนี้ก็ต้องรอ โอ้ เล่นได้แล้ว โอเคครับ พร้อมด้วยนะครับ ฉัน เออ คือเพลงมันเข้ามา ทีนี้จะติดร้องฮะ ทำลาย อ๋อ ทำลายพุ่มไม้ด้วยลูกบอลตายเลยครับ โอ้ เป็นแบบแนวเด้งเหรอ ห้ามเตะลูกบอลเนาะ ให้มันเด้งไปเรื่อยๆ ด้วยโล่ของคุณได้เลยครับ โอ้ย อย่างนี้เกมโปรดเลยเนี่ย โอ้พุ่งพุ่งตามได้ โอ้ยอย่างงี้ชอบ เอาจริงถ้าผมผมคิดว่าลากอ่ะดีกว่า แต่ว่า ถ้าเล่นแบบแท็บไปอย่างเงี้ย มันดูเท่กว่า อืมจริงปะล่ะ ดูดิ เราต้องคำนวณนะครับว่า มันจะตกตรงไหนเล่นไปตรงไหน ไม่งั้นก็จะพลาดแบบที่ผมชอบพลาด เออ ลงมันเถอะครับ อืมทันยังทันอยู่ รอบนี้ผมว่าน่าจะโดนมากินไม้แล้ว เออ ผ่าน โอ้โจมตี monster ได้เลยครับ easy โอ้ monster ตัวนี้ มีเลือดเยอะอยู่ อยากได้โล่อันใหญ่กว่าเดิม เฮ้ย ไม่มีทาง โอ้ยเดี๋ยวมันง่ายไป เดี๋ยวมันง่ายไป ระดับเราเก่งอยู่แล้ว อื้อหือเฮ้ย โอ้ทำ damage ด้วย เออลืมบอกไปเนาะ เรามีเลือดอยู่ตรงหัวใจตรงนั้น ถ้าสมมติเรารับบอลไม่ได้ก็โดน damage แต่ก็ถ้าสมมติเราโดนอินนั่นตีก็น่าจะโดน damage ด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นเราควรรีบฆ่า โอ้โอ้โหนึกว่าจะให้เลือด skill นะเนี่ย ได้เงินเพิ่มขึ้น โอเค บางทีอาจจะไปซื้อตัวละครเป็นเทพธิดามาช่วยเราก็ได้นะ ไม่แน่ไม่แน่ โอ้โหสวย ผมชอบมากเลยเวลาที่มันเด้ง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  รัวๆอยู่ข้างบน เอาจริงเกมนี้ทำมาค่อนข้างดีเลยเนี่ย เออเขาใจคิดเข้าใจคิดดีนะ โอ้โหผมจะเก็บหัวใจอ่ะ ผ่านแล้ว แต่ไม่เป็นไร ผ่านละ เคลียร์ โอ้แต่ได้ดาวเดียวเอง แย่จัง ได้สองดาว อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็สอนเล่นธรรมดาเนาะ เปิดกล่องได้เลยครับ คุณเจ้าหญิง ผมเปิดไปแล้วอะ เกมบั๊กอีกแล้วครับ ก็ก็คนต้องออกแล้วเข้าใหม่อีกรอบ แย่แล้วทุกคน เหมือนเกมจะบั๊ก อ๋อ ยังยังยังโอเค เราต้องกดช้าๆ ใจเย็นๆ บั๊กจริงอันเนี่ย มันเปิดกล่องไม่ได้อะ เหมือนมันให้เรามาปั๊มเพชรเลยอะ ดูเด ดูเด เนี่ยได้เพชรเพิ่มมาอีกแล้วอะ เขาบอกเพชรเราไม่พอ แต่คือตอนนี้เพชรเราแม่งโคตรเยอะ ตอนนี้เพชรเรามีสี่ร้อย ด้วย ผม ผมเปิดแล้ว ผมเปิดไม่ได้แล้วครับพี่ ผมพยายามแล้วครับ ไม่อาจเป็นหัวใจให้ใครครั้ง เราเล่นเล่นต่อไม่ได้ จริงจัง แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยนะ ท่านเทพธิดา โอ้โห แจกเพชรผมรัวๆเลย ท่านเทพธิดาก็แจกเพชรผมรัวๆเลย เติมเกมแม่งเลยมันไส้ สแต็ก โอ้ ออกได้แล้ว โอเค ได้ไม่มีปัญหา โอเค มี skill สเกอร์ด้วย โอเค รับ stack เลยแล้วก็ attack แน่นอนจะได้แรงๆเนาะ มี skill ด้วย ซึ่งยังใช้เงิน unlock ร้อยหนึ่ง ผมก็อยากเล่นสาย ฮิวอ่ะไม่เอา อันนี้ก็เป็นพวกสายฮิวเนาะแวมไพร์ โอ้ เขาเป็น attack ดีกว่า killer อะไรบอล damage อะไรอย่างงี้ น่าจะแจ๋วสำหรับเรา ซึ่ง โอ้โห ร้อย unlock ตังเราก็มีร้อยหนึ่งแล้วนะ ทำไมเรา unlock ไม่ได้ บิว คือเคล็ดลับการ unlock เนี่ย ค่อนข้างยาก เพราะผมไม่รู้มันต้อง unlock ไง อ๋อ ต้องอัพพลังโจมตีถึงห้า โอเค เข้าใจแล้ว ได้พูดนี้คืออะไรอ่ะ เรา เราสวมได้ไหม อ๋อ ของที่เราสุ่มมาแน่เลย แล้วประเด็นคือเราจะใส่ไง อี คิว โอ้โห โคตรเท่ อี คิว ใส่ไป โอเค เจ๋ง ใส่เข้าไปดีครับ แล้วผม แล้วผมควรจะใส่โล่อะไรดี อันนี้ดีกว่าแน่นอน ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจเลย อันนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเราชอบตัวไหนก็ใส่ไปเลยนะ อืม โอเค สเต็กแย่มาก โอเค ทีนี้เราพร้อมลุยแล้ว โอเค ไม่มีให้สุ่มแล้วเนาะ เลิกบั๊กสักที มันบั๊กจริงจัง <laughs> แจกเพชรเยอะมาก เกมจะเจ๊งเอาไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็นโค้ดเบต้าอยู่หรือเปล่า อุ้ยได้ผี โอ้ ธรรมดา เราดวงดีอะได้สัตว์เลี้ยงแบบตัวโหดเลย พร้อมมันเราพร้อมลุยแล้ว โบลิ่ง ฮาโลวีน อีเวนต์ จัดได้นะ กัน มีเกมใหม่ด้วย นี่คืออะไร ลุย โอเคครับ มาถึงเราแบบเท่และโหดมาก เพราะเกมเขาแจกมาเยอะจัด No effect อันนี้คือดวงเกลือใช่ไหม โอ้โห โคตรแรง แรงมาก แต่ไม่โดนก็ไร้ประโยชน์ โอ้โห โห เราเลือดเรามีสามเอ็ดเลยทีนี้ คือแบบพลาดได้เรื่อยๆอะ เอาละ เอาแล้วครับ ปัดทอง จะโดนไหม โอเค โดน เหลืออันเดียวเนี่ยผมเบื่อมาก <laughs> ปล่อยร่วงไปเลย เอาละ โดนแล้ว ทีนี้ โอ้โห ผมว่าเลือดหมด เพราะ เพราะผมปล่อยร่วงหมดเนี่ยแหละ ฮึบ ฮึบ อืม ดื้อ อย่าดื้อสิคะ อย่าดื้อสิคะ ฮึบ เด้งเทียนี้ก็ใจเย็นๆ โดนเหลี่ยมโล่ โล่เราใหญ่ใช้ได้เลยเนี่ย อ่า อันนี้เฉียง อันนี้ผมว่าโดนแล้วล่ะ ก็จะโดนได้ เลือดเกือบหมดตาย วิจะได้บรีม อุ้ย ได้จริงด้วย โอ้ แจ๋ว เลเซอร์มาทีเดียวเหรอ โห ตอนนี้เราแรงมากอะ สลงสแลม สลัม นัดเดียวร่วง ปึ๊บ โลกทั้งใบสวยเกินไปทุกอย่าง เออ ตาย อืม โอเค โอเค พอมอมอมลุยครับ เด้งดึงดึง โอเค ผ่าน อ่ะ อุ้ย จะได้อะไรเอ่ย ได้ฮิวเลือดเหรอ ไอ้กล่องเงินตัวนั้นนะคือพวก โอ๊ย โอ้โห เออ มันมีเลเซอร์ผมก็ลืมไป เออ เก็บหมด เก็บหมดอ่ะ แรงจัด เอ้ย แต่บอสไม่ เอ้ย แต่โล่ไม่แตกนั่นน่ะ ไม่ใช่โล่ กล่องสมบัติไม่แตก อืม เอ้ย หลบโล่ได้อีกเนาะ แต่เลเซอร์ เลเซอร์นี่ใช้ได้แค่คันแรกเนาะ ปึ๊บ อืม โอ้ไม่แตกด้วย กี่รอบเนี่ยทีเนี้ย ยาวอ่ะ อย่างนี้ดูทรงแล้วเหมือนจะทรงยาวนะเนี่ย ปึ๊บ อืม ปึ๊บ เออ โอ้โห ไม่โดนเลย เอาจริงคือมันกะจำตำแหน่งได้นะ ว่าต้นโดนโล่ประมาณไหน อยู่เหลี่ยมไหนอ่ะ แล้วบอลมันจะเด้งไปทางนู้นทางนี้ แต่คือผมยังเก่งไม่พอ อันนี้คือแค่ไม่ให้บอลร่วงก็เก่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ปุ๊บปุ๊บ โดน โดน โดนอะไร โอ้โห โดนทุกขอบ ทุกขอบครือ โอ้ แตกสักที เวลสามครับ ได้บอลแบบจูซีมาก็ ดีไหม ไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ พอแล้วกันเกมนี้ เกมมัน น่าสนใจนะ แต่เหมือนมันยังค่อนข้างบั๊กอยู่ ก็ เอาไว้รอกันอีกทีตอนมันหายบั๊กดีกว่านะ ไม่งั้นจะ เล่นค่อนข้างลำบากนิดนึงเลยทีเดียว อันนี้สแต็กดีกว่า โอเค บิว อัปเกรดได้ อ่า เพิ่มเลือดไป วิสอง เพิ่มดาเมจวิสอง ตอนนี้ก็คือแบบ บิวทุกตัวบอลเลย ไอเนี่ยมอนเตอร์นี่คืออะไร ไม่เข้าใจเลยนะ มันเป็นเป็นสกินนะ แต่มันก็ไม่ได้ใส่ทับตัวเรานะ ถูกปะล่ะ หรือต้องกด enchant เธอยังไม่หวนเธอไปจากเขา โอ้ เพชรเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ก็คือเปิดกล่องอย่างเดียว ถ้าหมดขยันลองเล่นเนาะ มากดสุ่มเปลี่ยนอย่างนั้นเรื่อยๆ เพชรได้โคตรเยอะ อ๋อมีมาแล้ว ก็กดสุ่มเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาบอกฟรีไง คุณรอดาว เดี๋ยวคุณกดกดเข้ากิจกรรมไปเรื่อยๆ เหมือนเกมเขาให้แจกเปล่า เราแค่ยังไม่รู้ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย